เราจะมีกางเกงใส่เหรอ ไหนใส่เตลสิ เฮ้ย พอใส่เตลแล้วไม่เห็นว่าเราเป็นหมีเลยเหรอ <laughs> ผ้าเตลวิเศษนะฮะ ไม่เห็นว่าเราเป็นหมีแล้ว เอาละครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตินตินเกมเมอร์ครับวันนี้มีอยู่เกม Bear and Breakfast <laughs> โรงแรมของพี่หมี น้องแฮงของเรานั่นเองนะฮะ part ที่เท่าไหร่เนี่ยสองปะเออ เปิดมาจำไม่ได้นะ quest เต็มไปหมดเลย ไหนดูสิ วันนี้ในกระเป๋ามีอะไรบ้างอะ อุปกรณ์เต็มเลยนะทุกคนนะ อ๋อมีห้องน้ำแล้วเหรอ แสดงว่าเมืองเมืองที่สองเราปลดล็อกแล้วปะใช่ไหม ไหนดูซิ quest เขาให้ไปหาตัว สักอย่าง เออ โรงแรมที่หนึ่งเรามีคนมาพักหรือยังฮึ มีสองห้อง อ่ะมีคนพักเรียบร้อยแล้ว มีคนหนึงจะมาถึงพรุ่งนี้และอีกคนหนึงจะออกในอีกสองวันนะฮะ โอเค ไป เดี๋ยวไปดูโรงแรมอีกเมืองหนึ่งของเรากันดีกว่าครับ ไปไงเนี่ย ซาวดัชเรายังไม่ได้วิจัยในส่วนของ ป้ายรถเมล์ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวไป เอ สองสี่ ก่อนแล้วกัน เหมือนจะเป็นทางหลวงชนบทที่ เอ สองสี่ นะ โอเคเรามาละ เขาให้เรามาทำอะไรอ่ะ จะไม่ได้ทุกคน เหมือนตรงนี้หรือเปล่า โอ้ว้าว แล้วคือ bathroom in motel ทำไม เดี๋ยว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  ห้องนอนทำไมมีแค่นี้ อ๋อ รู้แล้วที่สร้างไม่ได้คือเงินไม่พอนี่เอง โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปทำ quest ด้วยกันครับ เดี๋ยวไปหาตัวช้างเหรอ คืออะไรเดี๋ยวขอดูซิ ตัวนี้ใช่ไหม อ๋อ มันคือแผ่นตัวนี้ โอเค กับแก้ว โอเค รู้แล้วว่าหาที่ไหน นี่ ไอแผ่นตัวนั้นน่ะ ตินอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะไม่รู้แปลว่าอะไร แต่มันถ้าถ้าเดาดูจากรูปแล้วเหมือนเป็นแผ่นปูนซีเมนต์น่ะ มันหาได้จากพวกนี้ฮะ นี่ไป เนี่ยแม่ได้มาสองอันแล้ว เสียงมันงูหางกระดิ่งเลย เฮ้ย ครบแล้วครับ โอ้โห เดินหามาหนึ่งวันเต็มอ่ะหนึ่งวันในเกมอ่ะ จนมันมืดแล้วอ่ะ อือหือ ถ้าเจอต้องรีบเก็บเลย โอ้โห สปอนช้ามากทุกคน เออ ไหนดูซิ ตรงนี้ใช่ไหม เราจะมาสร้างคืออะไรเอ่ย มาสร้างเสร็จแล้วครับ สร้างเลย ปุ๊บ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  ดินเนอร์เป็นร้านอาหารเหรอ ว้าว ว้าว เป็นร้านอาหารแฮะ มีอะไรกินไหมเนี่ย ไม่มี ไม่มีอะไรกิน เพราะหมีทำกับข้าวไม่เป็นอย่างนั้นเลย ฮะ ฉันเป็นหมีสายพันธุ์ใหม่นะจะรู้หรือเปล่า อ่า ต้องมาคุยกับ นกแก้วเหรอ หรือว่ามันคือนกอะไรอ่ะ ไก่งวงหรือเปล่า ใช่เราทำเสร็จแล้ว ไม่เห็นได้ของเลย อะโดเอ้ยนึกว่าจะได้ของ ไม่ได้เลยเลยอ่ะ เออไม่ได้เลยเลยแฮะ ตอนนี้คือรอรอเงินอย่างเดียวเลยจริง รอเงินจาก จากแขกที่มาพักเอ้ยไปดูหน่อยสิ คนนี้เขาพักถึงวันไหนอ่ะ ถ้ามีเงินจากแขกที่มาพักอะครับเราจะเอามาสร้างห้องน้ำให้กับโรงแรมนี้ได้นะเฮ้ยเจ๊ไฟไม่มีไปนอนมืดตึ๊บเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเขาออกพรุ่งนี้นะได้เงินกี่บาทไม่รู้ น่าจะไม่ค่อยได้เงินละ
ไปมาแล้วกลับบ้านไปนอนกลับห้องไปนอนได้แล้วอะเป็นเด็กดื้อเหรอ
กลับห้องไปนอน โอ้นอนไปเฮ้ยยืนเฝ้าหน้าห้องเลย นอนเฝ้าหน้าห้องเลยอย่าออกมามันมืด อันตราย ไอ้เจ๊เช็คบินได้แล้ว <laughs> นี่ได้มาสี่ร้อยแล้วเออมันต้องงี้ดิเออได้เวลาทำห้องน้ำแล้วครับ นอนเฝ้าหน้าห้องอะคิดดู คือไม่ออกให้รู้ไป คือถ้าแบบ ไม่ยอมหลับยอมนอนเนี่ยคือแบบ เออนะโดนนะโดนนะ นี่อ่างอาบน้ำตรงนี้ ปั๊บ โอเค อ่างล้างมือตรงนี้ นี่นะตินไปดูด้วยตินดูคลิปสถาปนิกเขาบอกว่า เปิดประตูห้องน้ำมามันไม่ควรจะเจอชักโครกเลยใช่ไหม มันควรจะเจอแบบอ่ะถ้าอ่ะถ้าสมมติแบบเราเรานั่งอยู่เงี้ย มีเพื่อนเราเดินมาปั๊บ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 เปิดประตูไว้ทำไรอยู่หนูปุ๊บเปิดมาปุ๊บ <laughs> ว้าวนะฮะ อย่างน้อย มันยังอยู่เฉียงเฉียงนะ เอออย่างนี้แล้วกัน อ่าอย่างนี้ เฮ้ยแต่ว่าถ้าดูจากลูกบิดการเปิดประตูอ่ะมันเปิดประตูไปฝั่งนี้ใช่ไหม ฉะนั้นไว้วางไว้ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ต่างกันนะเอองี้ดีกว่า อ่า เปิดขึ้นมาปุ๊บใช่ไหม มันควรจะเป็น อ่ะอย่างนี้สิ เออนี่ต้องอย่างนี้ประตูติดฝั่งนี้ครับใช่ใช่ใช่นี่แล้วก็ นี่เอาไว้ใกล้ๆนี่มันเปิดเข้ามาแล้วก็เอาเท้ายันเฮ้ยออกไปก่อนยังไม่เสร็จยังเข้าน้ำไม่เสร็จเอองี้งี้ เออนี่ไง genius มีห้องน้ำละ ในกระเป๋าตินมีหลอดไฟไหมไม่น่ามีนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเอาตู้เพลงไว้ หน้าห้องน้ำแล้วกัน <laughs> นี่ถ้ามีกำแพงมันเป็นงี้ไง นี่มีกำแพงเห็นไหมเป็นงี้ แล้วก็ปิดหลังคาแล้วก็ไม่เห็นอะไรเลย อ่าสวยงามครับ เราต้องไปคุยกับ อ่าฟินใช่ไหม โอเคเราทำเสร็จแล้วครับ ได้อะไรอ่ะ unlock basic beer tap เป็นห้องเบียร์เหรอ ได้สิ เอาไว้ทำไมเหรอไว้ดูหนังฟังเพลงไว้กินเบียร์ไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งเขากลัวเรานะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารับคนมาหนึ่งคนก่อนดีกว่านะ ตอนนี้ stack ห้องเรามีสิบ สิบสาม เก้า โอเค สิบ สิบสาม เก้า คนนี้ต้องการอันนี้ด้วยนะ เออเรามีตังค์เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวสร้างไม่พอเนี่ยเรามีตังค์อยู่สามร้อยกว่าบาท หรือว่าสร้างก่อนไหม เราลองสร้างก่อนดีกว่า เออเหมือนจะเป็นห้องแบบ ห้องเป็นบาร์เบียร์ใช่ไหม คลิปตินจะโดนแบนไหมเนี่ย เป็นบาร์ อ่ะ เรียกว่าบาร์แล้วกัน โอเค อ่ะ ตินสร้าง ปั๊บ ตินสร้าง ปั๊บ ตินสร้าง ปั๊บ อันนี้เหมือนวางเก้าอี้ได้สามตัวมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ห้า โอเค นี่ไงการฟาร์มของข้อดีของมันนะฮะ โอเค ห้อง special ต้องการสัดส่วนคือ สี่ต่อห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค หนึ่ง สอง สาม เท่าไหร่มันอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับยังไงของตินเมื่อกี้ งง งงตัวเอง งงจริง อ่ะ เข้าด้านนี้แล้วกันเนาะ นี่ แล้วก็ นี่ตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราย้ายโต๊ะมางี้ ปั๊บ นี่เห็นไหม โอ้โห นึกว่าวางแผนมาอ่ะโถ่เอ้ย เข้ามานี่ อยู่ข้างประตูเลย ใช่ ปั๊บ นี่ เป็นบาร์ตรงนี้ นั่งหันหน้าเข้าหน้าต่างเนอะ ดูวิวไง อ่ะ ปาบ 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 อุ้ย เดี๋ยวนะ หรือว่างี้ดี เออ ดูวิวดีกว่า นี่ดูวิวดีกว่า หรือว่าอยู่ข้างกันนี้ เอ่อ อ่ะ ดูวิว ดูหน้าต่างนี่แหละ เดี๋ยวนะ หน้าต่าง หน้าต่างกดไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ตินขอขยับหน้าต่างแป๊บนึงนะ อ่ะ อย่างงี้ ป้าบ งี้ <laughs> ให้คนละบาร์เลยมีสามตัวใช่ไหม นี่ ตินให้ ให้หน้าต่างคนละบาร์เลย อย่าแย่งกัน เดี๋ยวแย่งกัน <laughs> ให้คนละบาร์เลย เอ้า ไม่ต้องแย่งกันนะ เอ่อ งี้แล้วกัน โอเค อันนี้อยู่งี้ โอเค ใช่ สวยงาม ทุกคนครับ ที่เราวางแผนมาทั้งหมดเมื่อกี้ ใช้เงินสี่ร้อย เรามีสามสี่เก้า ว้าว ไม่พอ โอเค ไม่เป็นไร ถ้ายังไม่พอคือไม่พอแหละ เดี๋ยวเราซื้อไฟก่อนดีไหม ในห้อง โอเค เอาหนึ่งและ สอง โอเค เป็นไฟติดอย่างนี้แล้วกันเนาะ อย่าเพิ่งซื้ออะไรเยอะ ค่อยๆดูไป โอเค ติดไฟในห้องให้คุณเขาหน่อยนะ อ่า อยู่ตรงไหนดี อยู่ข้างนาฬิกาไหมอ่ะ อย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ อยู่ในห้องน้ำ โอเค อย่างนี้ เฮ้ย มันไม่มีไฟข้างนอกห้องนี้เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไฟข้างนอกห้องเหรอเรามีเท่าไหร่เว้ยมีตั้งสามร้อยเนี่ย อย่างนี้ต้องตกแต่งฮะโอเคมาหนึ่งอันโอเค แล้วก็เป็นเป็น lamp lamp ที่ตั้งอยู่บน เขาเรียกว่า บนโต๊ะ ไม่ดีกว่า ต้องเป็นดอกไม้ฮะ รู้เป็น lamp นี่อะไรเหมาะสมโอเคเป็นงี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคปุ๊บ แล้วก็เป็น ตัวของต้นไม้ทรงสูงโอเคสีเข้ากับนี่ได้อยู่ เสร็จปุ๊บ ประตูเวลคัมเรามีหรือยังอะไม่แน่ใจ ต้นไม้ใหญ่อย่างนั้นเหรอ นาฬิกาไปหน่อยแล้วกันเออ เอาแค่นี้ก่อน โอเค เสร็จนั้นจากปุ๊บ เออเสร็จนั้นจากปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บจากปั๊บเฮ้ย อะไรนี่ เอาตู้เพลงย้ายมาอยู่นี่ฮะ นี่เนี่ยอยู่นี่ เปิดเข้ามาเจอเพลงอัดหน้าเลย เออ อ่าโอเคนี่ได้มาแล้ว ปั๊บใช่ไหมพอมีอ้าว อ๋องี้โอเคใช่ แล้วก็มีนี่เป็น นี่นาฬิกา นาฬิกา ก็บอกโอ้ยผมเช็ดเท้า ว้าว เราซื้อมาตอนไหนอ่ะ เอาไปเช็ดในห้องน้ำได้ไหม เช็ดได้นะ แต่เฮ้ยอย่างนี้ไหมวางค่อมๆเฮ้ยมันมีการแบ่งใช้ครึ่งหนึ่งระหว่างห้องน้ำกับ ข้างนอกฮะ นี่ไง เออนี่นี่นี่งี้เลยโอเคสวยเลยใช่สุดยอดจริง อืมไปเราต้องรับคนเข้ามานี่เรามีสิบ สิบสี่ แล้วก็เท่าไหร่นะเก้า สิบ สิบสี่ เก้าโอเค เราจะไม่รับคนที่มีดินเนอร์เข้ามานะครับคือตรงนี้เขาต้องการ สองวันเหรอ เอาวันเดียวได้ไหมเราเร่งอ่ะ นี้แล้วกันเอาห้องเดียวไป หรือว่าเราควรจะทำห้องอีกห้องหนึ่งดี เออ หรือว่าควรจะทำห้องอีกห้องวะ ใช่ไหม ไปนู่นดีกว่าไปทำโรงแรมหลังที่หนึ่งดีกว่าครับเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรน้อยกว่าอันดับแรกเลยที่ต้องมีคือเตียงฮะ เอาเป็นเตียงเวลสักนี้ดีกว่าเนี่ย ได้ตั้งสี่เนี่ยโอเคมาปั๊บแล้วก็มีตู้ปั๊บมีที่นอนปั๊บจากนั้นเราจะมี เตียงฮะอยู่ตรงนี้ โอเค เฮ้ยอยู่นี้ดีกว่าเตียงตรงนี้โอเคเสร็จปุ๊บ มีตู้อยู่ข้างเท้าปลายเท้าตรงนี้ ปั๊บ โอเคแล้วก็ เป็นนี่ตู้ตรงนี้ ปั๊บโอเค ปุ๊บโอเค ใช่ แล้วเราก็จะมีในส่วนของ ห้อง เอาแบบเยอะๆเลยได้ไหม นี่เลยป้าบป้าบ ป้าบไม่รู้วางพอหรือเปล่านะ มีตังสองร้อย คอมฟอร์ต สามห้องโอเคปั๊บ วางนี่ปุ๊บ วางนี่ปั๊บ วางตรงนี้ไม่ได้ เปิดมาติดประตูนิดนึงนะ อืม อย่างนี้ดีไหม เออ อย่างน้อยก็ น่าจะไม่ได้เลยประตูมากแหละคิดว่านะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ ไม่ได้ใช้งาน พื้นที่ใช้งานไม่มีเลย โอเค อย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ตู้อย่างนี้ อ่า โอเค แล้วก็ตรงนี้ อืม นี่ขยับออกมานิดนึง อ่า อย่างนี้แล้วกัน ติดนี้โอเค ปุ๊บ สี่ห้องละ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค อีกห้องหนึ่ง โอเคครับ ปั๊บ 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 โอเค คอมฟอร์ต หกสิบบาท หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ โอเค ประตู ตรงนี้แล้วกัน โอเค ที่นอน ตรงนี้แล้วกัน โอเค นี่แล้วกัน โอเค อ่า โอเค ห้องนอนรู้ ห้องนอนโรงแรมบ้านหมีของเราเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวต้องซื้อแท่นไฟโคมไฟเพิ่มสามอันนะ แล้วเราก็จะรับคนเพิ่มได้ เยอะขึ้น แล้วเงินเราก็จะเยอะขึ้นครับ เดี๋ยวฟาร์มตังก่อน เอาคนเยอะๆก่อน จากนั้นพอคนเยอะเสร็จปุ๊บ เราก็ทำห้องให้มัน luxury ขึ้นครับ วัด ไม่ได้ตังค์เหรอ โอ้ ได้ตังค์มาสามร้อยแล้ว เฮ้ย ไปสร้างนั่นกัน ข้าคือหมี
กลับบ้านไปกลับบ้านไปกลับบ้านไป
ไปนอนไป ไปนอนไป ไป ไปเช็คอินห้องตัวเองว่าเรียบร้อยไหม สิบกับยี่สิบเอ็ดครับ อ่า คนไหนบ้างนะ อ่ะ คนนี้ละกัน นี่เป็นผู้โชคดีของเราครับ มานอน
อ่า ไปกลับบ้านไม่มีมาแล้ว
<laughs> มาเที่ยวอย่างนี้แล้วเจอแบบโรงแรมนี้คือแบบโอ้แย่น่ากลัวนะ ได้เตลแล้วฮะ ได้ผ้าเตลแล้วฮะ เอ้ย เราจะมีกางเกงใส่เหรอ ไหนใส่เตลสิ เฮ้ย พอใส่เตลแล้วไม่เห็นว่าเราเป็นหมีเลยเหรอ <laughs> ผ้าเตลวิเศษนะฮะ ไม่เห็นว่าเราเป็นหมีแล้ว โอเค ไป ไปดู เอ สองสี่ กัน เดี๋ยวไปสร้างห้องจิบน้ำชา เออ สวัสดีครับ ผมไม่ใช่หมีนะ ผมแค่เป็นคุณลุงอ้วนตุ๊ตะเฉยๆนะฮะ <laughs> ตะกะแบบนี้ก็ได้เหรอเกม ไหนดูซิ อ่ะ มา เรามาสร้างห้องดินเนอร์กัน เหมือนเราจะสร้างไว้แล้วนะ ไอตัวนั้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม มันต้องการอะไร ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ป้าบเข้าไป ประตูนี้ไม่ ประตูนี้สิ ใช่ ไป เอาหน้าต่างห้องเราหายไปไหนหมดอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยใส่หน้าต่าง หรือว่าหันทางนี้ดีไหม ไม่ดี ใช่ หันทางนี้ไม่ดีหรอก อ่ะ งี้แหละ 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 นี่ นี่ต้องดูแบบมีใครเป็นใครมา แล้วแบบเวลาเรานี่ไง เราประกอบ ประกอบของอยู่ข้างนอกเขาจะ เอ๊ะ คุณลุงทำอะไรเหรอครับ นี่ไง
บ้านตาไม่ได้ทำอะไรหรอกหลานเอ้ย
ซ้อมบทได้ไหม เสียงพอได้ไหม ได้นะ อ่ะ โอเค ไว้นี่แล้วกันนะครับ แล้วก็หน้าต่างนะ อ่า เอาวางไว้สองบาร์แล้วกันตรงนี้เนาะ นี่ให้ดูได้ ใช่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  อ่า หน้าต่างต้องถ่ายเทนิดนึงนะอากาศ โอเค ไป ห้องน้ำไม่ควรมีหรอกหน้าต่างจริง ไป โอเค เสร็จแล้วครับ ไปคุยกับเจ้าฟินกันฮะ เจ้าฉลาม ผมสร้างเสร็จแล้วนะห้องอ่ะ ได้บูปินมาใหม่ด้วย ไม่รู้อะไรอ่ะ มีแขกสามคนมาพักที่โรงแรมของเราอย่างนั้นเหรอ ไหนดูซิ โอ๊ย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 หนึ่งร้อยเฮ้ย ที่เตียงใหม่แฮะ เป็นห้องนอนเวลสองแน่เลย เดี๋ยวนะ ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำ เฮ้ย มันได้อีกห้องนี่หว่า เดี๋ยวนะ เราขอเป็นเตียงแล้วกันเนาะ เอางี้ หนึ่ง สอง สาม โอเค เขาต้องการสามคนใช่ไหม แต่เราจะให้แค่สอง คอมฟอร์ต เราจะสร้างเป็นแถวสี่ครับ สี่คูณสาม อ่ะ โอเค ใช่ แล้วก็มีประตูอยู่ตรงนี้ นอนใกล้ห้องน้ำมันชื้น มันจะไม่สบาย จริงๆจริงๆ ถ้านอนใกล้ห้องน้ำมันจะชื้นทุกคน อ่า นี่ ดูอย่างนี้ โอเค เพราะว่าถ้าทำบ้านไม่ดีความชื้นมันอยู่ในผนังไง อ่า ใช่ไหม เนี่ย ตินก็พูดไปเรื่อย ไม่รู้จริงหรือเปล่า <laughs> อีกแล้ว ติดเหลืองอีกแล้ว <laughs> เงินไม่พอ เงินไม่พอ ต้องการร้อยสี่สิบ ว้าว เงินไม่พอ โอ้โห แย่จัง เขากินอะไรอ่ะ กินน้ำชาเหรอ ผมนั่งกินด้วยได้ไหม อ่ะ โอเค ไปไหน ผมขอยืนดูลุงหน่อย อ๋อ ห้องนี้ไม่มีไฟนี่หว่า จริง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 โรงแรมเราก็เหมือนไม่มีไฟ เอ้ย มีอยู่ เราตั้งนั้นไว้ แต่ว่าห้องนี้มันไม่มีไฟ อ่ะ เอาเป็นงี้แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวเอา เอาตู้เพลงไปไว้ข้างในนี้ครับ ใช่ไหม ตู้เพลงเราอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่หรือเปล่านะ โอเค นี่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  เอาตู้เพลงไว้ในนี้ไง เพราะมันเป็นห้องแบบ ห้องสุนทรีย์อ่ะ ใช่แล้ว นี่ เอาตู้เพลงหันมางี้กันนะ อ่า จะได้หลังไม่ชนกันไงเวลาเดินเข้ามาในห้อง อันนี้ ย้ายมาติดนี่เลย ใช่ เราจะเอาไฟลงตรงนี้ฮะ พอดีเป๊ะ เหมือนจับวาง ว้าว โอ้ นี่ ดูซะก่อนดูซะก่อนไหนดูซิ โรงแรมเราอ่ะสี่สิบสองนะ เออ เป็นโรงแรมแบบ private ด้วยมีห้องเดียวเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Bear and Breakfast ใน อี พี นี้นะครับเรียกว่าตอนนี้เรามีห้องถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ห้องแล้วนะครับบวกกับโรงแรมที่สองเรามีอีกสองห้องเป็นเจ็ดห้องแล้วนะเฮ้ย ความร่ำรวยกำลังจะมาถึงครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดให้ตินทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับว่าโรงแรมของพี่หมีเราเนี่ยจะสวยงามขึ้นและจะมีห้องเพิ่มเติมมาเยอะขนาดไหนเดี๋ยววันนี้ตินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ